เอกกี้ ซียู สวัสดีครับ คลิปนี้เอกกี้ ซียู ก็ ไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดนะมาหาเพื่อน FC นะฮะแต่ว่า เห็นเขาบอกว่าพากันเข้าป่ามาหมดแล้ว ครับ ผมก็เลยต้องสุ่มมาหา FC หากันแถวนี้ แอบมองข้างทางด้วยเผื่อเจอ เห็ด ไม่รู้เขาไปทางไหนกันนะแต่เห็นเขาชี้มาทางนี้นะ FC ถ้าก็ชี้มาทางนี้เราก็มาตามนิ้วมือ มาตามเส้นทางที่เขาบอก ดูแอบดูเห็ด ข้างทางด้วยว่า จะมีไหมเอ่ย คนอะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นเนาะถ้ามาเจอก้อนใหญ่ๆนี่คือสิคักขนาดพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ ลุยป่าเลย FC ออกนอกเส้นทางเลย นะฮะ ขับมอไซค์หาเห็ดเลย ไหนๆก็เข้ามาแล้วหาทางที่พอไปได้ผม <laughs> เหยียบน้ำในงานเข้านั่นนี่ โอ้ นี่อะไรนี่ ไม่ใช่ โอ้เหลืองเต็มนึกว่าเห็ด ได้ยินเสียงเขาคุยกันทางนี้นะ FC มันสายบุกอยู่แล้ว FC โอ้นี่กองไม้ดม ฮึบ นู่น FC เห็นแล้ว โอ้เจอจนได้ ฮะ ผมตามจนเจออ่ะคิดดูอ่ะ
ค่อยอยู่ในป่านี้
ไม่รู้แหละ ค่อยได้ยินเสียงค่อยมาตามเสียงอ่ะแม่เขาบอกว่าไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้ามาแบบขี่มอเตอร์ไซค์เข้าป่าเนี่ยนะ
อ้าวเดี๋ยวมันจะไม่ทันไงพวกเจ้าเดินเร็วไง
มากี่โมงเลย
ฮะ
มากี่โมงเลย
เจ้าลงคลิปหรือเปล่า
ยัง
เอ้าแล้วเจ้าลงแล้ว
ยัง
เอ้าแล้วเจ้ารู้ได้ยังไง
เขามาตามหาลูกพี่ด้วยว่าหายไปไหนวันนี้ไม่ลงคลิปเลยทั้งวันอ่ะ
เอามีอีกคนแล้วมาแบบผมแล้วนี่
นั่นน่ะดิก็เลยเป็นห่วงมี FC เป็นห่วง
โอ้ก็ขอบคุณเลยขอบคุณมากมาย
เออผมก็เลยเข้ามาดู
ก็ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
พวกเราเนี่ยใครหายไปวันหนึ่ง
เออ
FC เขาก็จะเป็นห่วง
ใช่ใช่
ครับขอบคุณมากผมก็ไม่เป็นไรอยู่เหมือนเดิมครับผมปกติ
โอ้กัปตันมา FC
ครับผม
ได้ไหม
โอ้ได้ครับ
ได้เหรอ
พี่เดย์ได้ผมไม่ได้เท่าไหร่
ตายแล้ว
นี่ดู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 
พี่เอก
ฮะ
ดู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 
แป๊บเดียว
โอ้
ร้องลั่น
ได้เยอะ
ย
ป่าเมื่อได้เห็นละโงก
เฮ้ย
อันนี้คือเหลือจากเขาแล้วนะ
เหลือแล้วเหรอนี่
ใช่ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาน่ะ
ร้องลั่นป่า
น่าจะเยอะใช่ไหม
พ่อผมเนี่ย
เข้ามาในนี้เหรอ
แกเข้ามาแล้วแกเข้ามาประมาณ30 นาที
เมื่อเจอแบบนี้
อ๋อ
แล้วแกได้มาประมาณคู่ปูน
ปาด
ประมาณเต็มคู่ปูนแกก็เลยบอกมาเราก็เลยมา
โอ้ ก็ยังได้อีก
ได้
โอ้ FC
แล้วเมื่อกี้ก่อนหน้าเราอ่ะมีกระบะคันนึงเข้ามา
อ่า
เอาตรงเนี้ย แล้วก็กลับไปแล้ว
ก็แสดงว่า
เห็ดละโงกเหลือง
ตรงเนี้ย
เขาก็จะออกสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเนาะอยู่ที่ว่าใครจะมาถูกจังหวะเนาะ
เออใช่ ใช่
โอ้
แต่ผมยอมรับเลยนะว่าคุณเก่งมากขี่รถเข้าป่าได้
ฮะ รถผมมันออฟโรดอยู่แล้วรถผมนะ
ไอ้ยอ
แล้วผมจะออกทางไหนแล้วทีนี้ <laughs> ดู FC มีแต่ป่าเลยเนี่ย
ผมยอมรับคุณเลยนะ
โอ้ ฮะ
คือเมื่อกี้ผมคิดว่า ทางหรือเปล่าตรงนี้โอ้ไม่ใช่นี่
ไม่มีไม่มีผมรู้อย่างเดียวเฮ้ยเจอแล้ว
ฮะอะไรอะไรอะไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วเหรอเรื่องอะไร
อะไร อะไร
ฮะ
อะไร
นะเราก็มาลุ้นเหตุกันต่อ FC
เจอบอกพี่บ่าว
นะ ไหนล่ะ ได้ยินแต่เสียง โอ้ยอันนี้ควาย
ขี้ควาย
ไหนกันเอ่ยไหนกันเอ่ย โอ้ย แล้วจะออกไปทางไหนกันนี่ทะลุยาวนู่นเลยเหรอนู่นเหรอถนนใหญ่ใช่ไหมนู่น
ฮะ
คือแล้วเห็ดไฟแหม่
อีหยังกันล่ะเจ้า <laughs> ผู้ใดเห็น
มันเป็นอย่างนี้พี่เอกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ยังไงอ่ะ
ปิดเห็ด
มันเป็นอย่างนี้ พี่บ่าวเนี่ยเจอเห็ดตรงนี้
อ่า
เจอเห็ดตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วถัดไปตรงนู้น
อ่า
เดี๋ยวจะกึมเจอพี่บ่าวบอกอ้าคอยเห็นแล้วนะคอยจองไว้แล้วนะประมาณนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
มา เฮ้ย ไหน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 เฮ้ยกัปตันได้แล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย อะไร
FC เฮ้ย
ใช่หรือเปล่าอู้หู
ไหน
ไอ้ยอ
ว้าเฮ้ยเฮ้ยเหลืองเออเฮ้อเลยโอ้
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง โอ้ยคอหักคอหักไม่ได้เตะมันลงเมื่อกี้นี่
ย สวยสวย
ใช่
สวยสวยสวย
คอหัก
ได้ได้ได้
ไม่รู้มีอีกหรือเปล่า
เอ้ยยะ
โอ้ไม่น่าเชื่อผมจะหาเจอ
เป็นไงพี่น้อง
มาแล้ว
โอ้กัปตันเจอได้ไงวะ
ไม่น่าเชื่อกัปตันจะหาเห็ดเจอ FC
ไม่น่าเชื่อเลยผมหา
เออ ไปแดงกึม
นี่ครับอยู่นี่ครับ
โอ
ไม่น่าเชื่อ
้
คอหักไปแล้วตัวหนึ่ง
นี่ไงนี่ก็มาเนาะ
ขอหาอันหนึ่งนะเออข่อยมาได้ข่อย
เช็คดูดิใกล้ๆกันอาจจะมีนะ
เข็นบติดว่ากัปตันกับน้องไอ้นี่ค่อยไปขายอีกนี่
โอ้โห
ไอ้มาหาแล้วมาเลยชิวไอ้มาหา
นี่ขับรถมาจากนู่นนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้กลับมันก็ยังไงอยู่
เอาเห็ดคืนค่อยสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับเกือบ100 กิโลอ่ะ
ค่อยก็จะเลิกพูด
ก็เป็นคลิปที่
เอ้า
ว่าเจ้าโกง
สองเนาะ
สองคนนี้ยังบ่แล้วเรื่องเฮ็ดพี่น้อง
ไม่เข้าโกงนะเห็ดค่อยแม้พี่มาหาน่ะโกง
ไปดีกว่า ไปดีกว่า FC
ค่อยจะประจานออกคลิปเลย
<laughs>
3 วัน
มีการ
เดือนหนึ่งก็ว่าพูดอยู่นั่นแหละ
ไม่ต้องหนีค่อยมาคืนของ
เนี่ย FC ผมก็มาลุ้นช่วยหาเห็ดช่วยกัน
ไปลงไป
นะให้กัปตัน
ลงไป
นะมาไกล FC จะได้เอาเห็ดไปกินกลับไปกินนะฮะ เรากินอยู่นี่เดี๋ยวเราก็ได้กินอีกนะครับเดี๋ยวมันออกมาเรื่อย
พรุ่งนี้กัปตันไม่ได้ไปพรุ่งนี้กัปตันนอน
เรื่อยๆ
ๆน้องเขา อยู่นี่นอนนี่บอกโอ้ยิ่งเยี่ยมเลยทั้งนั้น
นอนยาวนอนยาว
จำเลยจำเลย
เป็นอาทิตย์
จำเลยทั้งนั้น
เตรียมแจ้งเมืองพิจิตร
เอาอย่า
เราก็อาจจะแบบอันแกงอันนี้ต้มแล้วก็ใส่ช่องพิษเอาไว้
ไปหาหน่อไม้นะ
แล้วให้กัปตันเอากลับเป็น
เอากลับบ้านเนาะ
เอากลับไปแกงได้เลยนะไม่ต้อง
ให้มันคุ้มๆอยู่ให้คุ้มๆโอเคโอเคทั้งนั้นอ่ะ
อะไรยาก ตอนนี้พี่ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเข้าป่า
โอ้ เอ้าแล้วมอเตอร์ไซค์ผมอยู่ไหนวะนี่ตอนนี้
ขากลับเจ้าจะจำรถจะได้หรือเปล่า
ไม่รู้
มันจะหาเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ทำ ไอ้นี่อีกตามคลิปตามหารถอีก
จริงๆเจ้าน่าจะขี่รถหาเห็ดเลยนะ
<laughs> ขี่รถหาเห็ดเลยเหรอ
เอาอย่างนี้เลย
โอ้มันจะสบายอะไรขนาดนั้น นี่ FC
ป่าลึกมันไม่ค่อยมีแถวโน้นแล้วเมื่อกี้ที่ได้กันเยอะๆนะ ว่าแถวขอบสระน่ะได้เยอะเลย
แถวนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
มันลึกเกินเพราะว่ามันป่าลึกเกิน
ไม่มีอ่ะ ลองดู
ก็ เต้นเราใจกันทีเดียวเชียว ป่านี้ก็มีเยอะ
หากันก่อน FC
เราก็ไม่รู้มาก่อนเนาะ นะครับเขาเอาไปจนหมดได้เหลือเขานั่นเองเนาะ
<laughs>
มันดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องเขี่ยใบไม้เนาะ
ใช่ใช่
เพราะถ้าเป็นป่าที่เราไปน่ะเราต้องไปเขี่ยหาเนี่ย
แล้วผมชอบตรงไหนรู้ไหม เห็ดสีเหลืองผมชอบมันสวย
มันสวยใช่ไหม
เห็ดเหลืองนี่
มันก็รสชาติเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันแต่ว่ามันความสวยงามไง มันเหลืองอลามเหมือนทองคำเลย
เหมือนได้ทอง
นี่แหละเอาดู FC FC ผมก็ รู้สึกว่าจะ ไม่ได้นะยังไม่เห็นเห็ดเลยนะตั้งแต่เข้ามานะครับ ไม่กล้าเคลียร์ด้วยนะครับไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา กลัว FC ก็ฝากคลิปไว้ที่นี้ก่อนนะครับ FC ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย